สวัสดีครับจากช่องสถานีรถไถนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับของทางช่องนะครับ ตัวนี้เป็น หกพันหกร้อย ที ห้า นะครับ ไอ ดี กลมนะครับ เป็นเครื่อง ที ห้า ตัวนี้ทำเป็นเสื้อแดง นะครับ แล้วก็มีชุด เลสที่เรามีเสริมให้ได้นะครับ ข้างบนฝาเป็น สีดำนะครับล้อหน้าเป็น ขอบ สิบหก นะครับ ยางหลังเป็น สามสิบ นี่ดอกหนึ่ง เกือบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีชุดพวงมาลัยนะครับ กับเบาะที่ หุ้มใหม่ให้นะครับ แล้วชุดพวงมาลัยมีหุ้มด้วย นะครับ หลังคาคันนี้เป็นหลังคา ผ้าใบ นะครับ อันนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นยางแท้ของโอตานินะครับ ขอบ สามสิบ นี่ดอกยังเหลือๆเลยครับ อีกหลายปี นะครับ ชุดด้านหลังก็มีไฟติดทุกดวงนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง ตัวนี้ นะครับ ส่วนผานหลังตัวนี้เกาะเป็นผานเจ็ดนะครับ ใบเต็มๆนะครับ อันนี้ชุดท้ายนะครับ ยังสวยอยู่เลย กริปเลยนะครับ แขนยก แขนลาก แล้วก็มี นะครับเหล็กค้ำบังโคลนให้เป็นเลสนะครับ โซ่ข้าง เกาะเป็นผานเจ็ดของ ไม่แน่ใจค่ายนะครับ แต่ว่าใบเต็มพร้อมไถเลยครับ เช็คลูกปืนให้ เรียบร้อยนะครับ อย่างหลังฝั่งนี้ก็เป็นขอบ สามสิบ เหมือนกันครับ ดอกก็จะ น้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งหน่อยครับ แต่ว่ายังใช้งานได้นะครับ ไฟนี่ติด ทุกดวงนะครับ แขนยก แขนลากนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมี เป็นชุดท่อน้ำที่เราใส่ เลสให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย